สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ข้อยก็สิมาเล่า เล่าอิหยังพี่น้อง เล่าประสบการณ์ของเจ้าของ ช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นไขมันพอกตับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ก็ได้ บ่ฮู้กัน ทีนี้เฮามีความรู้สึกว่าพุงเฮามันใหญ่ แต่เฮาได้มีการปรึกษาหมอแล้วว่า ฉีดสลายไขมันได้บ่ หมอบอกว่าบ่อยากให้คนไข้ไปเสี่ยง หมายถึงหมอที่โรงพยาบาลใหญ่นะ หมอที่เป็นเจ้าของไข้เฮา เขาบอกเขาบ่อยากให้เสี่ยงแนวนั้นแนวนี้ เฮาก็เลยได้ แต่ว่าเฮาก็ทักไปคลินิกแล้วล่ะ บัดนี้คลินิกก็เลยบอกว่ามันมีเครื่องสลายไขมันอยู่ ให้เฮามาคุย ให้เฮาไปปรึกษาอยู่ที่คลินิก เฮาไปตอนแรกในมุมมองของเฮา เฮารู้สึกว่าเฮาอยากจะซื้อบริการเพียงหนึ่งครั้ง อยากรู้ว่ามันซ่อยได้อีหลีบ่ แต่เขาก็ได้มีการนำเสนอเป็นคอร์ส เพราะว่าคอร์สมันจะราคาถูกกว่า อย่างเช่นแต่ก่อนเฮาอยากได้หนึ่งเทื่อล่ะ บัดนี้เฮาเอาหกเทื่อ เฮาก็สิได้สมมุติว่าครั้งหนึ่ง 600 600 700 700 บาท หั้นเฮาเอาหกเทื่อ เฮาเอาเป็นคอร์ส เฮาเอาเป็นหยังของเขาจั่งซี้ ก็จะลดลงมาประมาณ 50 บาทต่อครั้ง แล้วเขาก็จะจูงใจเฮาประมาณว่าทำครั้งหนึ่งมันอาจจะบ่ได้เห็นผลเยอะมากมาย อาจจะรอเป็นแบบ เฮ็ดเป็นคอร์สมันสิเห็นผลมากกว่า คุณต้องอดทนมาเฮ็ดเป็นอาทิตย์นี่นะ อันนี้เล่าซื่อๆ หลังจากที่เฮาไปเฮ็ดแล้วหนึ่งเทื่อ ก็โอเค มีอาการจุก มีอาการร้อน นู่นนี่นั่น ว่ากันไป สอง เหมือนกับว่าผิวหนังเฮานี่เริ่มจะดีขึ้น หรือว่าจั่งใดประมาณนี้ เฮาก็เริ่มจะบ่ค่อยรู้สึกหยังละ เทื่อที่สาม เฮาก็เริ่มรู้สึกแบบชิลละ แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดโลด ประมาณนั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเฮาไปสลายไขมัน เฮาก็ต้องออกกำลังกายเนาะพี่น้อง พอออกกำลังกาย ออกกำลังกาย กลายเป็นว่าเฮาออกกำลังกายหนัก เพราะว่าเฮาต้องการลด แล้วเฮาก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วย พอเข้าครั้งที่สามก็จะมีการเสนอคอร์สนั่นคอร์สนี่ให้เฮา แล้วเฮาปฏิเสธก็จะทรงแบบเฮ็ดหน้าบ่พอใจใส่เฮาอะนะ บัดนี้หลังจากที่ว่าแล้วๆ ไปครั้งที่สี่ เล่าประสบการณ์ของเจ้าของเนาะพี่น้อง ไปครั้งที่สี่ เขาจะบอกถามเฮาว่าเฮานี่ได้ปรึกษาคุณหมอไหม ทำไมเฮาบ่ฉีด เฮาบ่นั่นบ่นี่ น่าสิจั่งซั้น น่าสิซื้อคอร์สนั่นซื้อคอร์สนี่ เฮาก็บอกว่าเฮาบ่ต้องการ ตอนนี้เฮารู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ผอม ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้อันนั้นอันนี้ แต่เฮามีความรู้สึกว่า การออกกำลังกาย การควบคุมการกิน มันดีกว่า แล้วมันบ่ต้องเสี่ยง และอีกอย่างหนึ่งเฮาอะบ่อยากเสี่ยง เพราะเฮาก็เคยได้ข่าวมาว่า มันมีคนหนึ่งแถวๆอำเภอที่เฮาอยู่นี่แหละ เขาสิแต่งงาน เขาสิเป็นเจ้าสาว บัดนี้เขาก็ไปฉีดสลายไขมัน แล้วเขาโดนเอฟเฟกต์ แล้วก็เสียชีวิต เฮานี่มีความรู้สึกว่า เมื่อหมอที่เป็นเจ้าของไข้เฮาเนี่ย เขาเตือนเฮาในรูปแบบแบบเนี้ย ว่าเฮามีโรคประจำตัว หรือว่ามีภาวะแบบเนี้ย บ่สมควรจะไปเสี่ยง เฮาก็โอเคนำหมอของเฮา แต่เขาบอกว่าเฮาต้องไปปรึกษาหมอที่คลินิก แต่ตอนที่เรามาจะซื้อคอร์สสลายไขมันเนี่ย เฮาก็เหมือนกับว่านี่แหละ แต่ว่าเขาก็บอกว่าคุณหมอเขาอ้างนะ เขาอ้างว่า คุณหมอคลินิกบอกว่า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าบ่ต้องการที่จะฉีด บ่ต้องการที่จะหยัง ก็มีสลายไขมัน มีอันนั้นอันนี้ เฮาก็โอเค แล้วทำไมตอนหลังมา มางี่เง่าใส่เฮา แต่ก่อนน่ะ แนะนำเฮาบอกว่าควรจะไปทุกอาทิตย์ ไปเฮ็ดทุกอาทิตย์จนกว่าจะจบคอร์ส ช่วงหลังบอกว่า พี่ ถ้าพี่รู้สึกว่ามันบ่ได้เห็นผล ถ้าพี่รู้สึกว่าบ่ได้มีอาการจุกหรือบ่มีอาการอิหยังแล้ว พี่ไม่ต้องมาทุกอาทิตย์ก็ได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาทางนี้ล่ะพี่น้อง พี่มา 2 อาทิตย์ครั้ง หรือ 1 เดือนครั้งก็ได้ หรือว่าไม่ต้องมาตลอดก็ได้ เอ้า อีผาก เฮาคิดในใจจั่งซี้ล่ะเนาะ คิดในใจดังโพด คือเว้าจั่งซี้วะ ยามอยากได้เงินกูน่ะนะ ยามอยากได้เงินน่ะนะ เว้าว่ามันต้องซื้อเป็นคอร์สจั่งซั้นจั่งซี้ ผัดยามนี้ว่าบ่ต้องมา สิให้เฮาเสียสิทธิ์สองสิทธิ์ ที่จริงมันต้องหกครั้งเนาะ สิให้เฮาเสียสิทธิ์สองสิทธิ์เลย ใช่เหรอ เฮาก็เลยว่า น้อง ทำไมพูดแบบนี้ ถ้าน้องไม่ต้องการบริการ น้องก็คืนเงินพี่มาได้ อีกสองครั้งพี่ไม่มาอีกก็ได้ พี่ไม่ได้มีปัญหาเลย แต่ที่พี่มาเป็นเพราะพี่ไม่อยากเสียสิทธิ์ เป็นหยังเฮาจ่ายเงินเป็นคอร์ส เฮาจ่ายเงินหกเทื่อแล้ว เฮาก็ต้องใช้บริการให้ทั้งครบ ต่อให้บริการนั้นจะดีบ่ดีก็ซ่าง แต่ฉันก็ไม่อยากเสียให้คุณฟรีๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพี่น้องหลายๆ คนที่ไปซื้อคอร์สนี่เว้ากันเป็นๆ เนาะพี่น้อง เฮาบ่ไปใช้บริการ เฮาส่ำว่าเงินที่เฮาให้ไปเนี่ย เฮาเสียทิ้งซื่อๆ เพราะว่าเฮาจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว ต่อให้มันจะบ่ซ่อย 100 เปอร์เซ็นต์ ได้ 20 เปอร์เซ็นต์ก็ซ่าง ในเครื่องนั้น แต่ว่าเราก็ควรไปทำเพื่อรักษาสิทธิ์เฮา มันอาจจะ การตีไขมัน มันอาจจะซ่อยให้ผิวเฮากระชับขึ้นก็ได้ มันอาจสิซ่อยนั่นซ่อยนี่แหน่ อาจจะเห็นผลเพียง 10 เปอร์เซ็นต์หรือ 5 เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเฮาเสียเงินไปแล้ว เฮาก็ควรจะไปใช้บริการเขา ถ้าสมมุติเฮามีธุระผ่านไปทางนั้นก็ไปใช้บริการมันโลด อย่าไปเสียทิ้งเด้อพี่น้อง โตข้อยเองข้อยก็สิบ่ไปเสียทิ้งคือกัน ข้อยก็สิไปใช้ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราไป ที่เราจ่ายล่วงหน้าไปก็ 500-600 เด้อพี่น้อง มันก็จำเป็นที่จะต้องไปใช้ แต่สำหรับข้อย ข้อยก็อยากจะเตือนว่า ถ้าบ่จำเป็น คลินิกอย่าไปซื้อเป็นคอร์สเลย เพราะว่าบางคลินิกบริการหลังการขายนี่แย่มาก แย่มากๆ เลยเด้ เว้าใส่ เว้ากะแนะกะแหนนะ บ่เห็นผล เฮาก็บอกเขาบ่เห็นผล เราทำยังไงบ้างกับร่างกายของเฮา เรารู้ดี เขาบอกว่าเฮานี่ อาจจะเป็นเพราะว่าเฮานี่บ่จำกัดการกิน แต่จริงๆ เราจำกัดการกินนะ เรากินข้าวน้อย เน้นผักเยอะ ข้าวแลงบ่กิน ออกกำลังกาย แต่บางครั้งด้วยสภาพคือว่าอายุ หนึ่ง สอง ก็คือว่าโยโย่มานานแล้ว สิไปให้มันเห็นผลภายใน 1 เดือน มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ฝืนสังขารขนาดนั้น เฮาก็เฮ็ดได้แต่เพียงเฮาเฮ็ด เฮาลดไปเรื่อยๆ หาลดหลายโพดก็ย้านมันย้วยอีกละ ยังว่านั่นล่ะ ก็ไปเรื่อยๆ เฮาเองก็บ่ได้เร่งรีบ แต่ที่เฮารีบลง คือหมอเขาบอกว่าเฮาควรจะรีบลด คือแบบว่าเฮาอ้วนเกินอัตรา เกินแบบว่าสมมุติว่า ส่วนสูงอย่างเฮาน้ำหนักจะต้อง 50 โล เฮาดันเกินไป 70 โล เฮาต้องฟ้าวลดลงให้มันอีก 5 โลจั่งซี้นะ 5 โล 10 โล เพื่ออิหยัง เพื่อให้ตับเฮาอะ ที่เป็นไขมันพอกตับ ที่มีไขมันในช่องท้องเยอะๆ เนี่ย ให้มันลดไขมันช่องท้องลง เพื่อให้ตับได้ฟื้นฟูตัวเอง เพื่อจะได้บ่เป็นไวรัสตับอักเสบบี และกลายเป็นมะเร็งในขั้นต่อไป เนี่ย เฮากะเชื่อฟังหมอ เพราะว่าเฮาอยากมีชีวิตที่ยืนนาน อยากอยู่กับลูกดนๆ การหาช่องทางเสริม มันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าเมื่อเฮาไปใช้บริการ มันบริการแย่ ก็ออกมาจ่มสู่กันฟังเนาะพี่น้อง